อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับหัวแร้งนะครับหัวแร้งแบบปืนนะครับของ HAKKO นะครับบางคนอาจจะอ่านว่า HAKKO อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้นะครับก็สายช่างนะครับน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับสำหรับสายช่างนะครับผมจะไม่เถียงแล้วกันนะครับว่าของถูกๆก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับร้อยสองร้อยตัวนี้ซื้อมาประมาณเกือบเกือบแปดร้อยนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ทำไมราคามันสูงกว่าชาวบ้านเขามันมีดีอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับแกะออกมาแล้วนะครับ อ่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับพื้นๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีจุดสังเกตอะไรให้ดูด้วยว่าอ่ะอันไหนของแท้อันไหนของปลอมนะครับก็ ที่พอจะสังเกตได้ก็คือราคานะครับถ้าของแท้เนี่ยราคาก็จะสูงหน่อยถ้ามีของที่ราคาถูกๆก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของปลอมนะครับนะว่าของแท้ก็คงจะไม่ถูกนะครับ อ่าบางที่อาจจะขายราคาไม่เท่ากันนะครับอย่างตัวนี้ได้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบแปดร้อยนะครับที่ไพศาลนะครับซื้อในร้านค้าออนไลน์น่าจะได้ถูกกว่านี้นะครับแต่ก็น่าจะอยู่ราวๆหกร้อยขึ้นแน่นอนนะครับ หกเจ็ดร้อย ก็น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับรูปร่างหน้าตาก็เหมือนที่คุ้นเคยกันดีนะครับมันก็อาจจะ คล้ายๆนะครับกับ ยี่ห้ออื่นหรือเป็นของจีนของก๊อปก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตัวละร้อยสองร้อยนะครับแต่คุณภาพมันมันก็น่าจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับอย่างตัวที่ผมใช้อยู่นะครับตั้งแต่เปิดร้านมาแล้วนะครับนี่นะ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ก็ยังไม่พังนะครับปลายตรงนี้นะครับปลายตรงนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะครับเปลี่ยนมาเป็นร้อยอันแล้วแต่ไส้ด้านในนะครับไส้ที่เป็นฮีเตอร์ความร้อนยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ ถอดประกอบ ตัวนี้ให้ดูนะครับ สายช่างก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละแต่บางคนมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันด้านในมันเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อกำลังตัดสินใจซื้อหัวแร้งใหม่สักตัวนะครับ มันมีทั้งแบบที่เป็นเป็นด้ามตรงนะครับแล้วก็เป็นด้ามปืนนะผมจะถนัดเป็นแบบปืนนี่นะครับด้านในนะก็จะประกอบไปด้วยปลอกนอกแบบนี้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็พร้อมด้วย น็อตสวมตรงนี้นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่าแล้วก็ปลอกด้านในซึ่งเป็นปลายนะครับที่เราเปลี่ยนบ่อยมากๆนะครับอ่าแล้วก็มีอีกชิ้นตรงนี้นะครับมันจะยาวไปไหนเนี่ยนะครับหลุดเฟรมแล้วนะครับอันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฮีเตอร์ไส้ความร้อนนะครับนี่นะมีสัญลักษณ์ HAKKO อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับราคานี้นี่ อ่าองค์ประกอบโดยรวมด้านนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับสิ่งที่นะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะแกะให้ดูด้านในนะครับ สิ่งที่จะต้องสำรองนะครับมีสำรองไว้นะครับสายช่างไม่ว่า เป็นมือใหม่มือเก่านะครับก็น่าจะต้องสำรองอะไรไว้บ้างนะครับสิ่งที่ต้องสำรองไว้ก็คือเนี่ยนะครับชุดปอกด้านนอกนะครับเนี่ยปอกด้านนอกนะน็อตตรงนี้ไม่ต้องสำรองก็ได้เพราะดูแล้วเหมือนจะไม่มีขายหรือผมยังหาไม่เจอนะครับแต่อันเนี้ยมีขายนะครับนี้มีขายแยกนะครับอันนี้มีขายแยกนะครับแล้วก็ไส้ฮีเตอร์ตรงนี้มีขายแยก ตัวที่สำรองนะครับและเปลี่ยนบ่อยที่สุดก็คือสองตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนนะครับ ไส้เมื่อใช้ไปนานๆนะครับปลายมันจะสึกนะครับปลายตรงนี้มันจะสึกเราก็รู้กันดีอยู่นะครับ ยิ่งใช้เยอะก็ยิ่งสึกได้เร็วนะครับทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนไอ้ปอกตรงนี้ไส้ที่อยู่ด้านในตรงนี้กับไอ้ปอกตรงนี้มันจะมันมันจะติดกันบางทีบางทีเอาออกบางทีบางทีก็ติดกันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยมันแกะไม่ออกเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนไส้ในตรงนี้ไอ้นี่ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อะไหล่สำรองนะครับผมก็เลยจะมีเยอะหน่อยนี่นะครับ อ่าเป็นปลาย HAKKO แท้นะครับนี่นะปอกก็เป็นของยี่ห้อเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็มีอ่าไหนนี่ นี่มีปลายนะครับ สำรองไว้หลายอันเลยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนบ่อยนะครับ นี่ใช้งานค่อนข้างหนักนะก็เลยเปลี่ยนบ่อยที่จริงมันไม่ได้สึกง่ายนะที่จริงนะครับไม่ได้สึกง่ายอันนึงก็ใช้งานหลายเดือนเลยนะครับที่บ่อยที่ว่านี่ก็คือว่าอ่าพอดีมีอ่าทำงานพร้อมกันกับผู้ช่วยด้วยบางทีมันก็เลยต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับไปหลายอันนะครับอันนึงนะครับ ไอไอแบบเนี้ยนะครับไอปอกนอกเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณอ่านี่ราคามีติดอยู่นะครับหกสิบกว่าบาทแต่ไอเนี่ยปลายด้านในค่อนข้างที่จะมีราคานะครับนี่อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเกือบสองร้อยเลยนะครับแค่ปลายด้านในแค่นี้นะครับแค่ปลายมันเนี่ยนะครับก็ราคาพอๆกับหัวแรงจีนแล้วนะครับ บางทีร้อยสองร้อยซื้อหัวแรงได้ทั้งตัวเลยแต่ถ้าเป็นของแท้ของ HAKKO เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเกือบสองร้อยได้แค่ตัวนี้ นะครับก็ดูราคากันเอาเองนะนะครับแล้วผมก็จะย้ำอีกทีว่าผมไม่เถียงนะครับว่าของถูกก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับผมไม่เถียงนะมันก็ใช้งานได้ก่อนหน้านี้ผมก็เคยใช้ของถูกนะครับแต่คุณภาพมันคนละเรื่องนะครับอของดีของมีคุณภาพนะครับของที่มีราคานะครับ body พลาสติกพวกนี้นะครับก็ยังมีผลนะครับพลาสติกพวกนี้ถ้าเป็นของแท้มันจะทนความร้อนได้สูงจุดต่อตรงนี้นะครับ มีผลผมเคยใช้ของถูกแล้วทีเนี้ยเวลาเราใช้งานจริงนะครับ เวลาเราใช้งานกับงานจริงๆนะครับบางจังหวะนะบางจังหวะเราจะต้องใช้ปลายหัวแรงเนี่ย ไปแงะไปงัดไป เขี่ยขาอุปกรณ์บางทีตรงเนี้ย ตรงคอตรงเนี้ยมันต้องรับแรงนะครับนะบางทีถ้าเป็นของถูกบางทีตรงเนี้ยมันมีความร้อนสะสมอยู่แล้วความร้อนสูงอยู่แล้วพลาสติกมันก็อ่อนตัวเวลาเราแงะอุปกรณ์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหลุดออกมาทั้งยวงเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันอของแท้ของปลอมมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยนะครับ นะไอ้ที่บอกว่าใช้งานได้เหมือนกันบางทีนะมันใช้งานได้แต่บางทีมัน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 มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันไม่เหมือนกันอยู่นะครับทีนี้มาดูไส้ในกันบ้างนะครับ ด้านในนะครับมีแค่นี้เองนะครับ นี่นะนะครับ ถ้าเป็นของแท้สังเกตดูนะครับ ไปหัวแรงหัวแรงแบบปืนเนี่ยนะครับทุกคนจะรู้จักอยู่แล้วมันเป็นสองจังหวะนะครับก็คือถ้าเราเสียบปลั๊กแบบนี้มันก็จะร้อนขึ้นมายี่สิบวัตต์กำลังไฟคือยี่สิบวัตต์มันจะร้อนขึ้นมากึ่งหนึ่งนะครับไม่ได้ร้อนมากนะครับจากนั้น นะครับเมื่อเรากดปุ่มมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างสเปคที่เขาเขียนไว้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้ อ่าอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ ยี่สิบทับสามเอ่อทับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับถ้าเราไม่กดปุ่มมันก็จะเป็นยี่สิบวัตต์ความร้อนก็จะอุ่นๆนะครับถ้าเรากดปุ่มเข้าไปมันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกอ่าหลายเป็นเป็นเท่าตัวเลยนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะกดปุ่มติ๊กแบบนี้กดปุ่มแล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะร้อนนะครับอ่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยเห็นไหมไส้ฮีเตอร์นะครับมันจะมีสองอ่ามันจะเป็นสองอ่าเหมือนสอง channel นะครับเป็นเป็นยี่สิบวัตต์กับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ชัดเจนเลยแบ่งกันเป็นสองเป็นสองไส้แบบนี้เลยนะครับนี่นะ สายจะมีสามเส้นเส้นหนึ่งก็เป็น center อีกเส้นหนึ่งก็เป็นยี่สิบวัตต์กับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์แบ่งกันสองเส้นชัดเจนนะครับเห็นไหม สายไฟต่อมาเส้นหนึ่งก็เดินไปนะครับอีกเส้นหนึ่งก็มาเชื่อมต่อเข้ายี่สิบวัตต์โดยตรงนะครับอีกเส้นนะครับจะอยู่ที่สวิตช์เมื่อกดปุ่มนะครับขดของหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ก็จะทำงานนะครับของแท้จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าของปลอมนะครับเอาเป็นว่าของปลอมเท่าที่ผมเคยเจอแล้วกันนะครับมันจะเป็นฮีเตอร์ไส้เดียวนะครับก็มือก็คือมีสายแค่สองเส้น L กับ N แค่นั้นเองนะครับแล้วมันจะมีสวิตช์สองจังหวะเหมือนกันแต่มันจะเป็นการผ่านไดโอดนะครับ จังหวะที่ยังไม่กดปุ่มนะครับไฟที่เข้ามาตรงนี้มันจะผ่านไดโอดเข้าขดฮีเตอร์มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ เหมือนเหมือนจะเป็น ดี ซี แต่ไม่ใช่นะมันจะเป็นลูกคลื่นมีครึ่งลูกคลื่นนะครับผมจำไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ นะครับเมื่อเรากดปุ่มนะครับ เอ ซี ก็จะเข้าเต็มขดฮีเตอร์มันก็จะกลายเป็นไฟเต็มนะครับเพราะฉะนั้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราไม่กดปุ่มมันก็จะอุ่นๆนะครับร้อนพอสมควรแหละแต่ไม่ร้อนมากเมื่อเรากดปุ่มมันก็จะร้อนมากขึ้นมานะครับอันนั้นคือของราคาถูกนะครับแต่ของราคาแพงขดใครขดมันเนี่ยนะครับไม่มีวงจรอะไรมีแค่สวิตช์ผ่านแค่นั้นเองตรงนี้ก็เป็นฮีเตอร์สองขดนะครับที่อยู่ built-in ด้านในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหัวแร้งนะครับ HAKKO นะครับอ่าลืมบอกรุ่นไปเลยนะครับ ลืมบอกรุ่นเลยนี่นะครับ อ่ารุ่นนะครับเก้าแปดหนึ่งนะครับตัวนี้นะจำตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับก็เป็นรุ่นยอดฮิตเนี่ยนะครับ เก้าแปดหนึ่ง เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับที่ขายอ่ากัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มีของปลอมเยอะด้วยก็ดูราคากันเอาเองแล้วกันนะครับถ้าถูกจนผิดปกติก็สันนิษฐานไว้ก่อนอาจจะเป็นของปลอมหรือเปล่านะครับก็ใช้ วิจารณญาณในการเลือกซื้อกันดีๆนะครับอ่าแล้วก็อีกทีนะครับถ้าใครซื้อมาแล้วนะครับก็สำรองชุดเปลี่ยนนะครับปลอกนอกนะครับแล้วก็ไส้ในไว้สักชุดหนึ่งนะครับอ่าเราไม่ต้องไปซื้อหัวแร้งใหม่ทั้งตัวเราเปลี่ยนแค่ชุดในแบบนี้ก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับแต่ถ้าคนแค่ใช้ซ่อมบำรุงเล็กๆน้อยๆงาน ดี ไอ วาย เล็กๆน้อยๆนะครับแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับใช้ยาวยันลูกบวชนะครับบอกเลยนะครับใช้จนลืมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ